ใส่ไข่น้ำตาลไป
ตัวนี้ตบให้เป็นอะไรครับเนี่ย
ตบให้มันนุ่มค่ะ
อ๋อครับผมนี่ เพิ่งเคยเห็นนะครับ
โรตีหนานุ่ม
อ่าตัวนี้จะเป็นโรตีหนานุ่มนะครับเมื่อกี้ที่เห็นตบนะครับตบให้นุ่มนะครับ
อันนี้ก็ขายดีเหมือนกัน
ตัวนี้ก็ขายดีนะครับอ่าตัวนี้เท่าไหร่ครับราคาเท่าไหร่
แผ่นละสิบห้าบาท
อ่าตัวนี้แผ่นละสิบห้าบาทนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมให้ดูเมนูก่อนนะครับ โรตีคนคอนนะครับโรตีหนานุ่ม โรตีชีสลาวานะครับโรตีมะกะบะเนื้อนะครับ
ค้าได้เลยจ้ะ ห้าบาท
เมนูเยอะมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม ร้านนี้เป็นอีกร้านนึงนะครับที่น่าสนใจนะครับท่านผู้ชมนะครับ ร้านนี้ขายดีนะครับท่านผู้ชม สวัสดีน้องด้วยนะครับ ชื่ออะไรครับ
อ่าชื่อฟิกครับผม
ชื่อฟิตนะครับ
ฟิก
ฟิกครับผมอ่าครับผม
รับอะไรดีจ้าสั่งได้เลยจ้ะ มีมะตะบะนะคะมีไก่มีเนื้อมีทูน่า
ตัวนี้จะเป็นอะไรครับเนี่ย
อันนี้โรตีใส่กล้วยหอมครับ
ทูน่าเนาะ
อ่าโรตีใส่กล้วยหอมนะครับท่านผู้ชมตัวนี้แผ่นเท่าไหร่ครับ
สามสิบห้าบาทครับ
อ่าตัวนี้สามสิบห้าบาทนะครับ
สั่งได้จ้ะรับอะไรดีจ้ะมะตะบะ ทูน่าเลย
ขายที่นี่ทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ครับผมขายทุกวันครับผม
ขายทุกวันเลยนะครับ
ตั้งแต่บ่ายสองถึงห้าทุ่มเลยครับพี่
ตั้งแต่บ่ายสองถึงห้าทุ่มนะครับท่านผู้ชมนะครับมา เดินเล่นนะครับตลาดเทศบาลเมืองมาบตาพุดครับหาของกิน
เป็นไก่
เล่นนะครับอร่อยอร่อยนะครับนี่ร้านโรตีนะครับมะกะบะร้านนี้ได้เลยนะครับท่านผู้ชม มีหลายไส้หลายเมนูให้เลือกนะครับเยอะมากๆเลยนะครับ ถ้าเป็นตัวไหนจะขายดีสุดครับ
โรตีชีสครับผมชีสลาวาขายดีสุดเลย
อ๋อ โรตีชีสลาวานะครับขายดีสุดนะ
อันนี้เลยอันนี้เลย
รับอะไรดีจ้าสั่งได้จ้า ใส่ใส่น้ำตาลไปด้วย
ตัวนี้เป็นโรตีสูตรอิสลามเลยใช่ไหมครับ
ครับผมอันนี้อิสลามอันนี้เป็นโรตีไส้มะตะบะครับผม
อ๋อครับผม
ของอิสลามเนี่ยครับ
อ๋อของอิสลามเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นนะครับ
ยี่สิบบาทขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวสวัสดีแม่ค้าก่อนนะครับสวัสดีน้องด้วยนะครับชื่ออะไรนะครับ
ชื่อดา
ชื่อดานะอ่าสวัสดีน้องดาด้วยนะครับนี่ขายดีมากๆเลยนะครับ
ก็ถ้าค่ำๆคนจะเยอะหน่อย
อ๋อครับผมเพราะว่าเราขายตั้งแต่บ่ายสองถึงห้าทุ่มเลยเนาะ
จ้ะ
ครับผม พอจะบอกได้ไหมครับวันหนึ่งเราลงแป้งกี่ลูกครับ
อ๋อนับไม่ถูกเลย
นับไม่ถูกเลยนะอ่าครับผม
ประมาณแปดโลเก้าโล
แปดโลเก้าโลเลยนะโอ้โหครับสุดยอดนะครับขายดีมากๆเลยครับร้านนี้นะครับ มาจากไหนครับเนี่ย มาจาก ใต้เลยใช่ไหมครับ
หนูอยู่ใต้จ้ะแต่แฟนเขาอยู่ที่นี่
มา อ๋อแฟนอยู่ที่นี่นะครับโอ้โหครับ ร้านนี้นะครับขายดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ เย็นๆหน่อยคนจะเยอะนะครับ ตอนนี้ก็หกโมงเย็นนะครับ ลูกค้าก็เริ่มคิวจะแน่นแล้วนะครับ ลงแป้งแปดโลถึงเก้าโลนี่ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม
แป๊บนึงอาจารย์ต่อนี่เลยจ้ะ
โรตีบักบะ อิสลามแท้ๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ
มะตะบะไก่ได้แล้วจ้า
ทูน่าทูน่า
ไม่
นี่ทูน่า
ไม่ทูน่าหรอเขาบอกเขาเปลี่ยนเป็นไก่
ไก่ อ้าว
ทางร้านบอกนะครับ
รับอะไรดีจ้า
เมนูที่ขายดีนะครับเป็น ลาวาชีสนะครับขายดีสุดนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ไหนทูน่า ไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวเรา
ร้านนี้นะครับลูกค้าลุมนะครับท่านผู้ชมนะครับโรตีนะครับ
เอาโรตีกล้วยหอมกับหนานุ่มค่ะ
หนานุ่มหนึ่งกล้วยหอมหนึ่ง
ห้าแปดสิบห้าบาทเนาะ
ที่คนตะกี้หนานุ่มกับกล้วยหอม กล้วย
นุ่มหนึ่งกล้วยหนึ่งเนาะ
ตลาดนี้เป็นตลาดนัด ถือว่าก็ใหญ่อยู่นะครับเป็นตลาดโต้รุ่งเป็นตลาดโต้รุ่งใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
อ่าครับผม คือ มีร้านค้าของกินมากมายนะครับเราสั่งไว้นะครับไปเดินค่อยมารับก็ได้นะครับ เนี่ย ดูจากหน้าร้านนะครับลูกค้ารอนะครับนี่ อ่าขายดีนะครับร้านนี้นะครับ ก็มีหน้าเยอะมีไส้เยอะมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม
เจ๊หนารุ่นสองป่ะ
หนานุ่มสองแล้วก็พริกเผาไก่หยอง มันเป็นไรเขาเอาไหม
ของพี่คนนั้นเนาะอะไรนะหนารุ่นสองแล้วก็อะไรนะ
ลูกค้าได้แล้วจ้ะ ไม่ยาวจ้ะไม่ยาว
ไม่ยาวจ้ะไม่ยาว ครับผมใส่ไข่สอง
ขอบคุณค่ะ
ฟ้าไปฟ้า
ตลาดที่นี่ถ้าเป็นวันศุกร์เขาจะแต่งชุดไทยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่จ้ะ
อ่า
สุกจะเป็น
ทาง
ชุดไทยทั้งตลาด
ร้านเรานี่แต่งแต่งไหม
แต่งจ้ะ
แต่งเหมือนกันนะอ๋อครับผม
แต่งแบบไทยๆเลย
อ๋อครับผม นี่นะครับเดี๋ยววันศุกร์นะครับถ้าเรามีโอกาสนะครับเดี๋ยวจะมาเก็บภาพบรรยากาศของตลาดแห่งนี้ให้ดูนะครับ ชุดไทยนะครับสวยงามนะครับ
ของน้องมีอะไรอีกนะไม่ใช่หนารุ่นสองแล้วก็อะไรอีก
หนานุ่มสองกับไก่หยองพริกเผา
ม้วนใช่ไหมหรือว่าตัด
ตัดมาเลย
ขายที่นี่มานานหรือยังครับน้อง
ขายต่อจากพ่อมาก็ประมาณ
โอ้ เป็นเป็นสิบสิบกว่าปีแล้วครับพี่
ประมาณสิบปีได้แหละ
สิบกว่าปีแล้วนะครับเป็นธุรกิจครอบครัวนะครับ รับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
สืบมรดกตกทอด
อ่าครับผมมรดกสืบทอดจากรุ่นพ่อมานะครับสิบกว่าปีแล้วนะครับนาย
พ่อก็เขาก็ขายอยู่หลายปีแล้วนะ
อ่าครับผม แสดงว่าลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เราเยอะเนาะ
ใช่จ้ะลูกค้าเก่าด้วย
อ่าครับผม ลูกค้าเก่าด้วยลูกค้าใหม่ด้วยนะครับ โรตีร้านนี้นะครับนี่ต้องใช้พนักงานถึงสามคนนะครับนี่ ด้านหลังเป็นคุณแม่หรือเปล่าครับใช่ไหม
แม่มาช่วย
อ่าครับผมสวัสดีคุณแม่ด้วยนะครับเมื่อกี้ไม่ได้สวัสดี อ่ามาช่วยลูกนะขายดีมากๆเลยนะครับ
ร้านอะไรนะคะ ร้านอะไร
อ่า ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นโรตีพริกเผาไก่หยองค่ะ
อ่าพริกเผาไก่หยองนะครับตัวนี้กล่องเท่าไหร่ครับ
อันนี้สิบ สิบห้าบาทเนาะ
อ่าสิบห้าบาทนะครับท่านผู้ชม
ราคาก็
อ่า
เด็กๆก็กินได้ผู้ใหญ่ก็กินได้
อ่าครับผม <laughs> ครับผม ราคานะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ไม่แพงนะครับแต่ว่าคุ้มนะครับเนี่ยได้เยอะนะครับ มากินของอร่อยๆกันนะครับที่ตลาดสดเมืองมาบตาพุดนะครับ ขายทุกวันนะครับตั้งแต่บ่ายสองถึงห้าทุ่มนะครับ
ฝามันเนี่ย
ฝาไม่ใช่ของมัน ใส่มาผิดกล่อง
เลิกงานสองทุ่มก็มาทันนะครับท่านผู้ชมนะครับ
อะไรบ้างครับ
ร้านนี้ปิดดึกนะครับเป็นตลาดโต้รุ่งนะครับ
ใส่ผ้าพิษมา
ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม
ธรรมดาได้เลย
ตัวที่เราทำไว้ก็คือลูกค้าสั่งไว้ใช่ไหมครับ
อันนี้ทำตั้งไว้แต่ คนรีบๆก็จะหยิบไปก่อน
อ๋อครับผม คือแบบจะไม่มีหน้าเนาะตัวนั้นใช่ไหม
ใส่ไข่
ครับน่าจะเป็นใส่ไข่
จะใส่ไข่ไว้ธรรมดาอ๋อครับผม
ธรรมดา
ครับ
นี่นะครับ ตัวนี้ตบให้เป็นอะไรครับเนี่ย
ตบให้มันนุ่มค่ะ
อ๋อครับผมนี่ เพิ่งเคยเห็นนะครับ
โรตีหนานุ่ม
ตีหนานุ่ม
อ่าตัวนี้จะเป็นโรตีหนานุ่มนะครับเมื่อกี้ที่เห็นตบนะครับตบให้นุ่มนะครับ
อันนี้ก็ขายดีเหมือนกัน
ตัวนี้ก็ขายดีนะครับ
จ้ะ
อ่าตัวนี้เท่าไหร่ครับราคาเท่าไหร่
แผ่นละสิบห้าบาทจ้ะ
อ่าตัวนี้แผ่นละสิบห้าบาทนะครับ อ่าโอเคเลยนะครับเนี่ย เปิดมาแล้วนะครับสิบกว่าปีนะครับโอ้โหลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เยอะมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม
สามสิบสี่สิบห้าจ้ะ
โอเคนะครับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับช่องตะลอนถ่ายคลิปด้วยนะครับขอบคุณน้องมากๆนะครับที่ให้พี่มาถ่ายทำรีวิววันนี้นะครับ ครับผมขอให้ขายดีๆนะครับ
จ้า
อ่าครับ